ลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันลายนะน้องเดี๋ยวจะท้องนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นสองใจอ่ะพี่ไม่มีแต่ถ้าสองทีอ่ะพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัวใช่ไหม
ซีโฟช้าเหรอ
ไม่ใช่ครับผมไปตามพี่เกมมา
โอ้โหไม่ตรงเวลาเลยทีเด็ดเขา
ซีโฟมาช้าสุดใช่ไหมในทริปนี้
ไม่ใช่ครับ
นั่นไง
ไม่ใช่
พี่บอสบอกว่า
จานเต้ครับจานเต้
มาใครครับซีโฟ
นอนกับพี่บอลหนึ่งครับ
พี่บอสเองนะ แกล้งเขาเปล่า
ไม่แกล้ง
บอสซีโฟบอกว่านอนกับพี่บอสแล้วไม่เคยแกล้งไม่เคยอะไรเลย
ไม่ครับผมไม่แกล้งครับ มันแกล้งผมครับ
เหรอ เป็นเด็กเป็นเล็ก
ใช่
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้แบบก่อนจะตัดผมเนี่ยนิสัยดีพอตัดผมมาปุ๊บก็นิสัยเปลี่ยน
มันเปลี่ยนไปครับ
มันเปลี่ยนไปนะตั้งแต่ตัดผมนะ
ผมอยากได้ซีโฟคนเดิมกลับมาครับ
ขอเส้นทาง มันที่
นี่ไง
ใส่เสื้อปีสีครับ
ใส่เสื้อสีอย่างนี้ต้อง
ใส่เสื้อปีสีครับ
ไม่
น้องเล็กสุดแล้วก็มาใส่เสื้อสี
ไม่ใช่
ไม่จะเล่นอยู่แต่หันไปพิชากับเจริญศักดิ์ศรี
แม่ผมใส่ตามกับตัน
ก็เลยล่อไป
กำลังแค่นี้เลย
โบมาขอเส้นเหมือนพี่เอี้ยงให้พี่หน่อยดิเมื่อกี้มุกพี่เอี้ยงไม่สำเร็จ
ไม่ได้ฟังครับ
ขอเส้นทางหน่อยครับ เขาถามเส้นอะไรก็ตอบเส้นทางนะ
เส้นทางของเองกับเขาหรือว่าเส้นทางลูกผู้ชาย
อะไร
ไม่เป็นไรเส้นทาง
หนักไปอีกโอ้ให้เขาถามวันดีว่าเอาเส้นอะไรแล้วตอบเส้นทาง
พี่เห็นไม้มือเราไหมครับ
ไม้มือเรา
ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่ง